ต่อไปก็เป็นหมูกับเบคอนนะทุกคน ค่อยๆใส่ดีกว่าเนาะ นี่ก็เป็น EP 2นะทุกคน โอ้แต่หมูนี่ใช้ได้ครับ ทำไมเราไม่ทอดหมูก่อนจะได้ไม่ต้องเทน้ำมัน เออ ไม่ทันคิดแฮะ เนี่ยฮะ เป็นไงล่ะกลายเป็นถั่วฝักยาวทอดไปเลยทีนี้ อันนี้พอราบรื่นหน่อย ห้ามเอาสูตรผมไปใช้นะ ผมจดลิขสิทธิ์ไว้นะสูตรผมอะ ค่อยๆลงนะลูกพ่อ คนให้เข้ากันก่อนทุกคน อู้น่ากิน <laughs> โอ้ยหมูนี่ราบรื่นมากเลย ผมไม่อยากเปิดหน้าต่างนะความจริงอยากเปิดหน้าต่างแต่ว่า เดี๋ยวแสงมันจะเข้าท่านผู้ชม ใส่น้ำปลาก่อน ชีวิตนี้ขาดน้ำปลาไม่ได้ทุกคน ขาดน้ำปลาแล้วก็ต้องเป็นน้ำเกลือแล้วนะ โอ้น่ากินมาก อ้าวเละหมดชีวิตกู ไม่ลงแฮะ บ้านใครกาวขาดนะ เอานี่ไปติดนะทุกคน เหนียวมาก หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวมันจะไม่ขำ <coughs> โอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ my god เอ้ย เราน่าจะเอาพริกใส่สักหน่อยนะ ไม่เป็นไรผมมีซอสอยู่ ผมซื้อพันท้ายมาหรือเปล่า ผมอยากกินแบบน้ำจิ้มพันท้ายอ่ะ นี่ก็กุนเชียงนะทุกคน อย่าลืมไปซื้อกัน อร่อย EP 1 อันนี้น่าจะเป็น EP 3นะทุกคน เอ้ย ร้อย EP 3เดี๋ยวเราติดตามไว้ EP 4 เจอกัน